สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ผมขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งนะฮะ ชื่อนายโกญจนาถรัตนจันทร์ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท K2WIN จำกัดนะครับ K2WIN เราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2552 ปีนี้ก็ครบ 12 ปี เต็มกำลังจะก้าวขึ้นสู่ปีที่ 13 ในปีหน้า นะฮะ ตลอดระยะเวลา 12 ปีเนี่ยเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมา พอสมควร นะเจอทั้งงานง่ายงานยาก งานเล็กงานใหญ่ นะวันนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำ ภาพรวมขององค์กรว่าของเรามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย <coughs> อยากให้ท่านได้ เข้าใจในความเป็น K2WIN มากขึ้นนิดหนึ่งก็คือว่าการที่เรา ตั้งเป็นองค์กรเป็นบริษัทขึ้นมาเนี่ย แท้ที่จริงแล้วเราไม่ได้มุ่งหวัง ไปที่ตัวผลประกอบการที่เป็นกำไรมากสักเท่าไหร่ นะฮะ บางท่านบอกเฮ้ยเป็นไปได้เหรอ ทำธุรกิจไม่ต้องการกำไรเป็นไปได้หรือ นะฮะ ก็ไม่ถึงขนาดที่ไม่ต้องการกำไรอย่างนั้นในความหมายผมคือ เราจะรักษาฐานราคาให้มีความเหมาะสม และไปกันได้ทั้ง ผู้ซื้อ และผู้ขาย ที่สำคัญเนี่ย เรามีเจตนาที่อยากจะเป็นมิตร มากกว่าเป็นคำว่าผู้ซื้อหรือผู้ขายท่าน อันนี้คือเป้าหมายของการ ใช้ ในการดำเนินธุรกิจของเรานะครับ เจตนาของเราคือ ไปด้วยกัน ความสำเร็จของท่าน คือความภาคภูมิใจของเรา นะนี่คือ point สำคัญของคำว่า K2WIN คือ win ทั้งสองฝ่าย นะฮะเราจะไม่วินฝ่ายเดียวแล้วทิ้งลูกค้าไว้ข้างหลังแล้วก็มานั่ง เสียดายกับสิ่งที่ต้องจ่ายเสียดายกับสิ่งที่จะต้องมา ฟุ่มเฟือยกับความไม่จำเป็นต่างๆนะฮะอันนี้คือเจตนารมณ์ของ K2WIN เรานะครับ